ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่ามีบาดแผลที่ศีรษะ ฝันว่าป่วยเป็นโรคเชื้อราที่หนังศีรษะ ฝันว่ามีเลือดไหลออกมาจากหนังศีรษะ แปลว่าอะไร ฝันว่ามีเลือดไหลออกมาจากหนังศีรษะ Hangman Queen of Cups Ten of Cups Four of Wands สามดาบ สี่ดาบ Nine of Cups ฝันว่ามีเลือดไหลออกจากศีรษะ หน้าที่การงานของคุณเนี่ยจะมีความเจริญก้าวหน้าดี หน้าที่การงานของคุณเนี่ยก็จะมีความเจริญก้าวหน้าดี ในด้านสุขภาพเนี่ยอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่สบายได้ ฝันว่ามีเลือดออกจากศีรษะเนี่ยหน้าที่การงานการเงินน่ะดี แต่ให้ระวังเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ สุขภาพร่างกายของคุณน่ะไม่แข็งแรงเท่าไหร่ จะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย สุขภาพร่างกายอ่อนแอ ให้ระวังโรคเก่ากำเริบ ทางด้านการงานนะคะ จะได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามอย่างดี สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ยจะมีคนน่ะมารักมาชอบ สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ยจะมีเพศตรงข้ามนะคะ มารักมาชอบ คุณมีดวงที่จะได้รางวัลนะ มีดวงที่จะชนะเลิศได้ถ้วยรางวัล อาจจะเป็นรางวัลอะไรก็ได้ ในด้านการทำงานเนี่ย คุณจะได้ทำงานที่ตัวเองรัก ได้ทำงานที่ตัวเองถนัด แต่ต้องระวังเกี่ยวกับเนี่ยสุขภาพเนี่ยจะไม่ดีนะคะ เลขนำโชคนะคะ สาม สี่ เก้า สาม สี่ เก้า ค่ะ